ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่อง Happy Funny นะคะ วันนี้เราก็จะมา โชว์ละครสั้นเรื่อง เมื่อฉัน ขาย ส้มตำไก่ย่างนะคะ ก็ไปรับชมกันเลยค่ะ เออเราขอเข้าเกมก่อนนะคะ มันก็จะรอแบบสักแป๊บหนึ่งโอเคนะคะ วันนี้ต้องไปขายร้านไก่ทอดนี่ วันนี้ต้องขายวันแรกซะด้วยสิ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ไม่มีใครซื้อเลย ว้าวุ่น วันนี้จะไปซื้อส้มตำไก่ย่าง เห็นว่าเขาเปิดร้านเจ้าใหม่นี่นา ไปซื้อเลยดีกว่า งาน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 ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ อืมถึงละอุ้ย ชนร้านเขาอีก หวังว่าเขาจะไม่ด่านะ อืมจอดให้ตรงๆหน่อยแล้วกันนะว้าย เราต้องทำให้มันตรงๆจากขั้นนี้แหละสวัสดีครับ ผมมาซื้อ ร้านไก่ย่างนะครับ ผมมาซื้อส้มตำไก่ย่างครับ ผมมาซื้อส้มตำไก่ย่างนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ มาซื้อไก่ย่างครับ อ้าเหรอคะ อันนี้ค่ะจะถือให้นะคะอาจะเฮ้อถึงบ้านสักทีได้ส้มตำละ อืม เออ กินส้มตำเลยดีกว่า อ้าวอร่อยมากเลย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ก็ไปขี้แตกซะด้วยสิว้าวุ่นเลย ฮะท้องไส้ปั่นป่วนกินส้มตำไป อย่าบอกนะว่าใส่ต้องใส่ยี่สิบเม็ดอะอุ้ยขี้ซะละ ไปดูดีกว่า ซอง ยี่สิบเม็ดจริงๆด้วย โอ้โหสวยเลย อุ้ยมันปวดขี้ก็โอ้ย เอาไปขี้อีก
และมีการไปขอให้มาเคลียร์กันแล้วด้วยจะได้จบกันไปแล้วจะถอนแจ้งความให้แต่ทางฝั่งเนี้ยไม่มานะไม่มาเสร็จมันก็เลยกลายเป็นปะทุเรื่องราวใหญ่โตตามขึ้นมา
หิวข้าวละ ไปซื้ออะไรมากินหน่อยดีกว่า
นะฮะจนถึงขั้นที่ว่า ได้มีการไปขอให้ปาทูเนี่ยเข้ามาช่วยเจรจา
เอ ออันนี้แหละ
นะ
อะไรคาคาดีดีอะไรบางอย่าง
แต่ทางฝั่งเนี้ย มันมีอยู่ประเด็นนึงก็คือ
โอเค
น้องแม็กปาทู
กินเลย
ปาทูเองเนี่ย
อืม ได้กินข้าวเช้าสักทีอร่อยมากเลย ส้มตำเราก็ อร่อยด้วย อือหือ อร่อยมากเลย ทีนี้นะคะ
ตรวจคุณสมบัติผมผมถึงได้เข้าไปเป็นประธานได้
นี่ นี่สีน้ำ
ผมเป็นประธานอบตเขตคลองสาน
รอพี่แป๊บหนึ่งนะพี่ขอเล่นก่อน
เขาต้องตรวจคุณสมบัติผมผมถึงจะได้เป็นประธานได้
ไปซื้อส้มตำให้พี่ด้วยค่ะเดี๋ยวหนูไปซื้อให้เดี๋ยวนี้แหละค่ะ
ผมเป็นหน้าที่นี้ทุกปี
เหาะไปเลยฟิ
ตรวจสมบัติผม ผม
วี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 
ครับพี่ ก็ผมเป็นมาทุกปี
มาซื้อส้มตำนะคะ
อ่าไปออกมาทุกปี
อ้าวเงินไม่พอ
แล้วที่ต่อจูเนี่ยเข้าไปเนี่ยผมก็เป็นนั้นจริง
อันนั้นสี่สิบบาทเออเออนะขอบคุณนะคะที่อันนั้น
พี่หนุ่มต้องฟังก่อน พี่ปฏิเสธจากพ่อเขาเนี่ยบอกว่าที่เดียวกับผม
พี่คะพี่มันเงินหนูไม่พอ
แต่เขาคิดว่าสองคนเนี้ย
ช่างเถอะไม่ต้องกินละ
เอาแบบตอนที่ยังถูกกันอยู่นะ
ในส้มตรงเส้นตำเนี่ย
ว่าเป็นหลาน แต่พอเป็นลูกตอนนี้ไม่ถูกแล้ว คือ
นะจ๊ะทุกคน
พี่หนุ่มเขาไม่ มีวาจาที่ผมพูดอะไรไม่ดีหรือว่า
โอเค ฮายปิดตอนไหนดี
คำด่าต่าง
เมื่อไหร่จะมีคนมาซื้อเยอะๆสักละเน่ย
ๆเสร็จีปั๊บแล้วผมก็มีเรื่อง
มานานานา
เดี๋ยว
โอ้ยหิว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 อยากกินส้มตำอยากกินส้มตำอยากกินส้มตำ
เคลียร์กันแล้วเมื่อวาน พี่หลักฐานมีเนี่ยเด็กมาขอความช่วยเหลือ
สวัสดีครับผมมาซื้อส้มตำแบบ
พี่ดู เนี่ยขอภาพยกขึ้นหน่อยครับ
ผมขอกินข้าวร้านเลยนะครับ
เนี่ยภาพนี้เห็นไหมภาพไหนว่าที่มีมีเท้าเหยียบอยู่บนผิวนี้
อร่อยเวอร์เลยครับขอบคุณนะครับ อ้ายรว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 ย
ไหน ขอดูหน่อยเนี่ยครับอ๋อ
รวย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 เย้รวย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 
เท้าเหยียบอยู่บนหินอ๋ออันนี้ใช่ไหมอ่าใช่ครับ อันนี้ใครเหยียบ
แค่นี้พอแล้วปิดร้าน
เอ้า ต้องถามเขาสองคนใครเหยียบนี้ไม่ไม่ไม่เหยียบเรื่องคดีความพี่ไม่เป็นไรผมจัดการพี่เลยไม่ได้ไม่เป็นไร
ไปแล้วจ้า รวยแล้ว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  รวยแล้ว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 
โอเคไม่เป็นไร อ่ะคุณนักข่าว
ไปออกรถคันใหม่เลยดีกว่ารถคันเก่าไม่ต้องซื้อแล้ว
พี่คุณแบบไม่ผมเอาขึ้นไปวางพี่
ไปซื้อรถคันใหม่เลยดีกว่า
คุณคนเอาพระไปวางนะแต่คือดูจากคือผม
ฮ่าฮ่า
อ่าไม่ผมเอาไม่ได้นะ
ได้เงินมาเยอะซะด้วยสิ
โอเคตรงนี้นะ อ่า
สี่พันเก้าร้อยแน่
ขอให้ประชาชนฟังผมก่อน
เฮ้
นะครับว่าคลิปต่อไปเนี่ย
อือหือขับอย่างรวดเร็ว
ถ้าจะลง นะครับจะเป็นคลิปเสียงซึ่งน้องขโมยที่โดนทำร้ายร่างกายเนี่ยส่งมาให้ผม
ไม่ต้องไปเกรงใจหรอกว่าเราจะมีอะไรอยู่
และคลิปนี้ผมจะไม่จะส่งเลยพี่พร้อมเลยต้องเข้าไปยุ่งในครั้งนี้
เดี๋ยวเลย สวัสดีค่ะมาซื้อรถใหม่นะคะมาซื้อรถใหม่ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่า เหตุผลที่แหละเพราะเหตุจากเหตุนี้พี่หนุ่มฟังพี่ฟังนะ
มาซื้อรถใหม่นะคะขอเอาคันนี้นะคะ
ผม ผมจะไม่ นิดเดียวนิดเดียว
คือสวยๆอะค่ะมันสวยอะค่ะ
นิดเดียวผม ต่อไป แต่
ครับผมนะครับที่มาซื้อนะครับผมนะครับผมนะครับ จ้าจ้าโอ๊ย
เดี๋ยวนี้
รถนี่ทำยังไงดี
เดี๋ยวนี้
จะเอากลับบ้านยังไงล่ะทีนี้ เออ ต้องอย่างนี้สิ
ไม่ได้เลย
ไอเราก็เก่งซะด้วยสิส่วนนี้ก็ว้าวุ่นเลย
เรื่องนี้เขาอารมณ์ร้อน เขา
ขับรถแบนอยู่ด้วย ก็ว้าวุ่นเลย
ร้อน
ไปเจอรถที่ถูกใจก็จะแบบ
ผมไม่ได้คุยกันพี่ผมไม่คุยกับเขา
อืมขี่มันหน่อย
เพราะว่า
ไปซื้อของขี่รถแบบนี้เลยดีกว่า ไอเราก็ขับรถเป็นทีนี้
ไม่ทีเรื่องผมไม่ได้แจก
ทำไงล่ะเอ้ยเออหือ ก็ชนเลยเต็มๆเลยสิครับ จอดเดี๋ยวเทพซื้ออาหารดีกว่า รู
เดี๋ยว
ซื้อเยอะๆเลยซื้อเยอะซื้อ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 
เปิดมา
ขอบคุณนะคะ
พูดอะไรผมพูดมานะ
กินคาที่นี่เลยดีกว่า
ตามนั้นนะผมไม่มีอะไร
อร่อยอร่อยอร่อยหือยังมีปืนก้อนโตอยู่ด้วยสิอือหือทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยอือหือว้าวุ่นจริงๆขับรถชนไปเรื่อยๆปิ๊ง
ใจเย็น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 
ทีนี้มันก็รวยนิดนึงนะจ๊ะรวยรวยรวย
ช่วงนี้พบกับคุณน้ำเพชร
มันก็จะรวยแบบนี้แหละจ้า
อิสรีนะน้ำเพชรอิสรีนะ
กินด้วย
มาตั้งเลย
เอากินเอากินเอากินอ่ะอ่ะอ่ะ
เรื่องอะไร
หืมเย้ ก็จบไปแล้วสำหรับเรื่องเมื่อฉันขายร้านส้มตำไก่ย่างนะคะ ก็ ขอไปเท่านี้นะคะ ไปแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บมัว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  อ้าวทำไมไม่จบ ไปทุกคนไม่จบ